สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับ V s a p u Brother นะฮะป้ายยานะครับ Hi-End ครับ Noble Audio รุ่น KRONOS นั่นเองครับ หลายๆคนครับรอคอยมานานครับท่าน KRONOS ตัวนี้นะฮะเป็นยิ่งกว่าหูฟัง flagship ที่ทาง Noble Audio รังสรรค์มาเลยครับมาในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผมประกันศูนย์ไทยโดย Soundproof Brothers หนึ่งปีเต็มนะฮะตัวนี้มีดียังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับอย่างแรกเลยนะฮะตัว KRONOS เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหากคุณเคยได้ยินตัว Noble Audio รุ่น Chronicle มาแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นตัวที่ทำออกมานะครับสำหรับคนที่พลาดตัวรุ่น Chronicle ที่เป็น Limited Edition ไปเลยครับแต่ KRONOS เนี่ยทำมาได้ราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะครับนี่แหละครับคือข้อดีของเจ้า KRONOS หลังจากที่ทาง Noble Audio นะครับได้ทำรุ่น Shogun นะครับ Spartacus นะครับ Aegis ทู นะฮะหลายๆรุ่นที่เป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงที่สุดแล้วนะครับก็มาถึงเจ้าตัว KRONOS ตัวนี้นะครับตัวนี้มาในเทคโนโลยีนะครับ Quad Bridge นะครับเป็นสี่ชนิดก็คือเป็น Quad Bridge นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยตัว housing ของเขาเลยนะครับ shell นะครับหรือ face plate เนี่ยจะทำจากไทเทเนียมนะครับทำให้มีน้ำหนักเบาพิเศษนะครับคุณใส่แล้วจะรู้สึก feeling เหมือนไม่ได้ใส่เลยนะฮะตัว face plate เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูจริงๆนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับมันไม่ได้ paint สีนะครับถ้าเกิดเราดูนะครับมันจะเป็นไทเทเนียมนะครับที่เอาไปทำกรรมวิธีแบบตีมีดดามัสกัสนะครับซึ่งทำให้มีลวดลายเฉพาะนะครับฉะนั้นเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่ลอกครับสีมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่งนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวสายนะฮะเป็นตัวสายเงินนะครับแล้วก็ชุบด้วยพาราเดียมนะครับที่ให้เสียงเนี่ยคมชัดนะครับแล้วก็สะอาดนะครับแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะฮะมันจะมีความต่างจากตัวโกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงลึกกันอีกทีนึงในเรื่องของแนวเสียงนะครับแต่สเปคมาเนี่ยมาโหดแล้วนะฮะถัดไปเลยนะครับตัวนี้เป็นหัวแจ็คสี่สี่มาเลยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยแปดเส้นถักมาเลยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงครับเรื่องสายอัปเกรดมาพร้อมกับตัวหูฟังมาเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดสายตัวนี้ขายแยกอ่ะมีไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะครับอ่านี่ผมบอกเลยนะฮะมูลค่ามีไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แน่นอนนะฮะตัวจุกที่เขาให้มาก็เป็นจุกปกตินะครับแล้วก็จะมีจุกโฟมมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันดีกว่าว่าข้างในมันจะมีอะไรกันบ้างนี่เลยครับกล่องที่เขาให้มานะฮะก็จะเป็นเคสหนังอย่างนี้เลยนะครับแข็งแรงเลยนะครับในเคสนะครับเขาก็จะมีเป็นซองผ้านะครับแล้วก็จะมีซองกันกระแทกนะครับแล้วก็จะมีเคสนะฮะที่จะใส่จุกนะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของบัตรรับประกันนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะเลยนะครับ นี่เป็นโลหะแล้วก็จะมีลายเซ็นของ wizard นะครับ ดรจอห์นมอลตันนะครับสลักเอาไว้เลยนะฮะ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับ มีสติกเกอร์ด้วย นี่สำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Noble เนี่ยไม่ควรพลาดนะฮะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวผมเก็บอ c เซสซอรี่ก่อนนะครับ ถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับถึง เจ็ดสิบ กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับ ซึ่งถือได้ว่ารองรับได้ครอบคลุมนะครับ แล้วก็สูงมากๆเลยนะฮะทำให้รายละเอียด detail ต่างๆ เนี่ย มันทำได้อย่างลื่นไหลเนียนนะครับ แล้วก็ไม่มีสะดุดเลยนะครับ เวลาเราฟังเพลงหลากหลายแนวเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบในปีนี้แล้วก็หลาย ๆ ปีเลยครับ เท่าที่ผมฟังมานะฮะ KRONOS เนี่ยทำให้ผมเนี่ยลืมหูฟัง flagship ไอ อี เอ็ม เนี่ยหลาย ๆ ตัวไปเลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยคุณภาพวัสดุที่เอามาทำเนี่ยมันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ก่อนที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้ของมันเพิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยออกภายใน สอง ชั่วโมงเลยนะครับ ของถึงปุ๊บก่อนที่ผมจะรีวิวเนี่ยขายออกไปแล้วนะครับ ขายได้ทันทีเลยนะฮะเพราะลูกค้าฟังปุ๊บชอบซื้อเลยนะครับ อันนี้คือสุดยอดมากๆสำหรับตัว KRONOS ตัวนี้นะครับ ตัวสเปคของเขานะครับเป็นแบบ Quad Bridge นะฮะ ฉะนั้นจะมี driver ทั้งหมด สี่ ชนิด เก้า ตัวด้วยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดกันดีกว่าครับว่า driver ของเขามีชนิดไหนบ้างนะครับ ชนิดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ Dynamic Driver นะครับ ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยของเขาจะขนาดอยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตรนะฮะ อีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรนะครับ ชนิดที่สองนะครับ นั่นก็คือ Bone Conductor Driver นั่นเองนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Membrane นะครับ Bone Conductor Driver นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับชนิดที่สามนะครับ แบบ Balance Armature นั่นเองนะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกนะครับมี สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือเป็นแบบ Knowless นะฮะทำหน้าที่ย่านเสียงสูงนั่นเองนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับเป็น True Knowless นะครับทำหน้าที่ย่านเสียงกลางนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Electrostatic นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษเลยนะฮะที่อยู่ในหูฟัง Hi-End ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าคุณภาพดีแล้วก็ทำยากนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลย มาด้วยกัน สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นของโซเนียนครับ มาด้วยกัน สอง ตัวนะครับทำหน้าที่ย่าน Ultra High Frequency นั่นเองนะครับ Electrostatic ตัวนี้ ฉะนั้นแล้วพอเรารวมกันทั้งหมดมีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ สี่ ชนิดนะฮะประกอบกันขึ้นมาเป็นหูฟัง Noble Audio รุ่น KRONOS นั่นเองนะครับอ่ะถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้แน่นอนเป็นขั้ว สอง pin นะครับ แบบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรเช่นเดิมนะครับ ฉะนั้นหาสายอัปเกรดได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องแนวเสียงกันดีกว่าครับว่ามันดียังไงบ้างนะครับ ผมเริ่มบอกอย่างนี้ครับว่าแนวเสียงของเขาจะไม่เหมือนรุ่นไหนในโลกนี้เลยนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะนั่นก็คือเขาสามารถ ฟังเพลงได้สนุกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วที่สำคัญคมชัดนะครับ แต่ไม่ได้รุกเร้าจนเกินไปนะครับ มันไม่ได้แย่งกันชัดนะครับ แต่มันมีความสนุกฟังเพลงปกติก็ได้ทำงานก็ได้ แถมมีความเป็นธรรมชาติอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหาได้ยากในหูฟัง Hi-End รุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับว่าย่านเสียงต่ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะเขามี Dynamic Driver มา สอง ตัวแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้เบสบวมนะครับอ่ะ ไม่เบสบวมนะฮะแต่เบสมีความคมชัดสูงนะครับ Impact ทำได้ดีเบสของเขาเนี่ยหัวมานะครับ หัวมาชัดนะครับ แล้วก็เก็บตัวค่อนข้างดีนะครับ อีกทั้งนะครับ deep bass ของเขาเนี่ยทิ้งตัวค่อนข้างเป็นธรรมชาติครับ แล้วที่สำคัญไม่บวมเบลอหรือยานไปกระทบกับย่านเสียงอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเหตุผลที่เขาทำออกมาถึง สอง ตัวนั่นเองนะครับ เพื่อให้มันมีความเป็นธรรมชาตินะครับ คมชัด Impact ฟังได้หลากหลายแนวเพลงนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ ย่านเสียงกลางนะฮะ เสียงร้องนะครับ มีความโดดเด่นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เสียงร้องของเขาเนี่ยจะมีขนาดเขาเรียกว่าอะไร image ของเขาเนี่ยจะกำลังดีนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตเวอร์วังอลังการจนเกินไปนะครับ หรือตำแหน่งนักร้องผิดเพี้ยนนะครับ เสียงร้องมีความโดดเด่นแน่นอนนะครับ เสียงตีต่างๆนะครับ รายละเอียดชัด เวลาเล่นมีความลื่นไหลนะครับ dynamic ของเสียงเนี่ยหนักเบาเนี่ยทำออกมาได้สมจริงเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือจุดเด่นมากๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว KRONOS ตัวนี้นะครับ อีกทั้งนะฮะตัวนี้เนี่ย ยังมีความสงัด ที่ส่งเสริมรายละเอียดดนตรีและนักร้องเนี่ยมัน ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเป็นอย่างดีมากๆเลยครับ ก็คือ background เขาเนี่ยเงียบสงัดมาก เท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นของเขาเลย ถัดไปนะฮะ หากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงสูงที่มันบาดหูนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากที่สุดเลยครับ ตัว KRONOS ครับมีย่านเสียงสูงที่ใสสะอาดนะครับ เป็นประกายสะอาดไม่เสียดหูแม้แต่น้อยเลยครับ ยิ่งเพลงไหนนะครับ อัดมาได้ดีมากเท่าไหร่ จะยิ่งเห็นคุณภาพของหูฟังตัวนี้มากเท่านั้นเลยนะครับ ยิ่งซอสคุณดีมากเท่าไหร่นะครับ ดี เอ พี ของคุณดีมากขึ้นเท่าไหร่ ไฟล์เพลงคุณภาพคุณดีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ คุณจะฟังเจ้าตัว KRONOS ออกมาได้ดียิ่งขึ้น ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าผมได้ลองมาแล้วฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ โดยรวมนะฮะรุ่นนี้นะครับ สามารถฟังได้ทุกแนวเพลงนะครับ ไปไล่มาตั้งแต่คลาสสิกไปจนถึงเพลงเมทัลเพลงร็อกเพลงสังเคราะห์ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเขามีความค่อนข้างที่จะ balance ได้ดีนะครับ ฟังสนุกด้วยเป็นธรรมชาติอย่างที่ผมบอกตอนแรกไปนะครับ ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดี สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาหูฟังอยู่ แล้วกำลังดูอยู่นะครับ หากคุณคนที่ต้องการเอาไปทำงานด้วยฟังเพลงด้วยเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ หรือถ้าคุณทำงานอย่างเดียว ตัวนี้ยิ่งตอบโจทย์คุณเข้าไปใหญ่ หรือคุณคนที่ซีเรียสเรื่องการฟังเพลงเพื่อสุนทรียภาพ ผมบอกได้เลยว่า KRONOS คือคำตอบสุดท้ายของคุณครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมวี SoundProof Brothers นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ